สบายดีเด้อพี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคน เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็สิบ่เห็นปลาเขาแล้วพี่น้องเอ้ย ชาวนาเฮาสิเก็บเกี่ยวแล้วแล้ว เขาเฮาก็ใกล้อยากแล้วแหละมื้อนี้ก็ลงมาทุ่งนา มาเบิ่ง มัดเขาไปยามปลากะ ได้แต่กระทังบ่ได้ปลา ทางนี้กำลัง มัดเขา มัดเป็นกำมาเลยพี่น้องวางผ่อนแล้วมัดเป็นกำ เบิ่งทางทุ่งนา ยามปลาก็บ่ได้ บ่ลงเห็นอยู่ปลาซิว บ่ลง แดดออกมาแห้งๆเลยแม่เนาะ อย่าให้มันแล้วนี่ เรือบ่หลายหายไปได้ติ กับทั้งลุ่มหมดแล้วทั้งลุ่มกัน ตัวเป็นพรตัวนะ เป็นกำเป็นกำ จ้าบ่ใส่เสื้อแขนยาว ทำไมมันแดดมาอื่นก็มัดได้แล้ว มัด
สบายดีป้าลุง
จ้า ตัวแม่ยากับน้องเนยทางพุ่น โอ้น้องเนยกับแม่ยา เทียงพี่ย้อยพี่ย้อยก็กำลังลงจากเทียง หาเลาะขี้ซี่ถาเราอะ เทียงนาพอลองดี หาเลาะขี้ซี่ขาย ไปกับบริเกียวดอกมันนี่นะมัน ครึมครึม ครึมฟ้าครึมฝนเด้เราก็อยู่เทียงเรานี่แหละ มีเครือหมักน้ำ น้องเนยกับแม่ยายทั้งพี่ มัด ลายให้เติบอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ ก้อนขี้ฝายังเต็มอยู่ ถ้าก็อายแดดออกมาจักหน่อย แต่ว่าบ่ได้แดดแจ่ม แล้วก็แดดแจ่มคราวเดียวแห้ง เข้ากันเลย นี่แหละมันเสี่ยงพี่น้องเอ้ย เกี่ยวก่อนหมู่ คันแบบว่า รถเกี่ยวบัดไคกลัวอยู่ ช่วงมันบ่สุกคักหั้นนะ ก็เลยบ่ได้เอารถลง สุกก็ดำหน่อยหั้นเด้ คันมันสุกพร้อมกันก็แล้วเบิดแล้วทางแถวนี้นะ มายามปลาบ่ได้ใส่เสื้อแขนยาว ลงมา ถ้าลุ่มกันละหลายเติบบ่ละเว้านะ
หวาน ก็สิเอาเกี่ยวมื้อนั้นเด้
เป็นพรหรือเป็นกรรมวะ
เป็นพร
เป็นพรก็หลายเติบอยู่เนาะ ตัวนี้หาเพลสิบ่แล้วบ่ แล้วข้าว ปีก่อนๆนะแฮงก็หลายกว่านี้ ความตากไว้ทางกองเครื่อง ปีที่มันหลายอีหลีน่ะ ไฮ่ใหญ่ ปี 2 ปีขึ้นหลัง เปียกเบิด ไฮ่ใหญ่ สิได้กินข้าวกินน้ำ ฝนบ่ตกก็บ่ได้มาเฮ็ดอันนี้ดอก พายุเพิ่นมาเขาซะ พ่อใหญ่ไปทางใดเลยเนาะ ลงใต้บ่ บ่หลีเราไปทางใดพ่อใหญ่น่ะ เห็นเราอยู่
อืม
ลงใต้วีวีบ่
ต้องกินเครื่องประดาวอันนั้นก่อน
ไปกินเพอได้เนาะ
ไปกินปะ ไปปะ
เออ อีกสิเรียกไงเนาะ <laughs> กินเองก็ได้ดอก เรียกน้ำแข็งก้อนหนึ่งยังดี
ถ้าแม่เมื่อคืนนี่ฮะคิดว่าฮะสิซื้อเด็กควายได้เมื่อคืนนี้ฮะสิซื้อควายเขาอยากไปซื้อ
ไม่ได้เผื่อได้คุยเนาะ
อืม เฮาซื้อ7 โมงเฮาว่าเฮาต้องเฮาลงไปเอาเงินคาเล่คันเด้
อืม
น่าจักโมงซื้อเด็กควายนะ
จังเลย เอาไม่เอา จังโมง
เฮาคิดว่าอยู่มันต้องออกเลขควายกับกระต่ายแท้ๆแล้วกระต่ายมันต้องได้ออกอีกคือเก่าเฮาว่า
อืม
ควายนี่คันบ่ออกเฮาต้องไปตามเฮาบ่ซื้อ งั้นบ่ถือ
ไกลอยู่นางบ่ได้ซื้ออีกแล้ว
ออก7 โมงแล้วนะว่าเลขควายออก7 โมง
แม่นบ่ล่ะค่ะ
ใช่ป่ะ
อืม
แล้วและ ถ้ากระเบิ่งโมง7 โมงคือเก่า
ยังเลย ไปก็ไม่เถาก็อยู่ทางนั้น พอดีเพศนะสิแล้วนี่เนาะดิ
โอ้ มัน ใกล้อีกอยู่จักเทน
บัดนี้
บักหลาย เพื่อสิแล้วพรหนึ่ง
แดดแห้งๆนะแม่ ท้องให้แดดแห้งๆเลยเด้อ
แดดแห้งๆก็คือเก่า มึงอ้อมขาข้างในไม่เป็น นะ
มันจะมืดพ้นมั้ง
อาจจะตกลงมา อย่าลืมได้นะต้องใช้ไปชี้เชื้อนะ เลี้ยงไปเล็กหมดนะครับ อาชีพพาไปน่ะไปตกคลองอีกวะเนาะ
เห็นผู้บ่าวพาเจอลงคลองอยู่นั่นนะใช่ แต่เพื่อนเลยเลยทางนั้นเลย พรอยู่นี่นะเวลานะพรอยู่นะเนาะ
มืดนะ คือไม่ดีเจียกลงคลองใครแต่บ่ตกน้องเขา
ลูกน้องเขากับประวัติศาสตร์แล้วนั่น
โอ้ยสุขสิวาแล้ว
มือกับงาปล่อยงัวมัน แล้วให้ถึงกะ
และวันนี้เธอหายนี่
ต้องลุ่มมัน
เธอหายเดียวนี่แหละ
อยากแหงอยู่
เหลือเท่าไหร่
3-4 ให้ นี่ก็มัดแล้วแหละพี่น้องเอ้ย ตากผึ่งแดดผึ่งลม สั่นข้าวมันเป็นตกหนอกตกเน่า แต่เวลากินนั่น มันดำหั้นเด้ เวลาไปนึ่งย่านมันดำ ก็เลยต้องเอามาผึ่งลมผึ่งแดดไว้นั่นนี่ละ กองๆ ย้ายๆ กันไป คันวิดพายุลูกนี่ก็ โอ้ย สบายเลยบาดนี้ ข้าวลูกหน้าก็บ่มีแล้ว แล้วข้าวเฮาก็ได้ เหลือจักไฮ่เนาะ แม่ย่านับว่า 14 ไฮ่แล้วที่ข้าวเปียกนะ สอง สาม สี่ สี่ไฮ่ ห้าไฮ่ เหลืออยู่บ่หลายไฮ่ปานใดก็แล้ว ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชม